เออเนาะเราลืมถ่ายโบ๊ทไปหรือเปล่าช่วงนี้ เดี๋ยวเบสอะจะนอนกับโบ๊ทหนึ่งคืนเต็มๆนะคะทุกคน
อะไรครับเนี่ย
อ้าวจุ๊บไม่ได้เดี๋ยวนี้จุ๊บไม่ได้เหรอ Baby I love สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Kamsing Family นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะไม่มีอะไรมากนะคะ ใส่ชุดนอนนี่เป็นไงก็คือกำลังจะเข้านอนนะคะ แล้วก็คิดอะไรอย่างหนึ่งออกว่า คือเมื่อกี้ดู YouTube ตัวเองนะคะ แล้วก็เออเนาะเราลืมถ่ายโบ๊ทไปหรือเปล่าช่วงนี้ <laughs> คือเบสไม่ได้ลืมนะ แต่ว่าคือช่วงนี้เนี่ยเบสกับโบ๊ทเนี่ยเพิ่งจะย้ายบ้านนะคะ นี่คืออยู่บ้านใหม่ บ้านใหม่เตียงนอนใหม่อะไรใดๆนะคะ ก็คือเพิ่งจะย้ายบ้านมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เต็มๆแล้วนะคะ แล้วก็เราก็เลยยังไม่ได้แบบคิดคอนเทนต์ว่าเราจะถ่ายอะไรกันดีในครอบครัว เพราะว่าในครอบครัวก็คือต่างขนของย้ายบ้านกันเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวบ้านใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูเนาะ แต่ว่าคือหลายๆคนคอมเมนต์ว่าแบบโบ๊ทหายไปไหน โบ๊ทอยู่ไหน โบ๊ทสบายดีไหม โบ๊ทเป็นไงบ้าง งั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวเบสอะจะนอนกับโบ๊ทหนึ่งคืนเต็มๆนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าโบ๊ทเขางอนไปหรือเปล่าวะที่เบสไม่ถ่ายคลิปกับนางหรือว่านางนอนยังไง คือปกติอะโบ๊ทเคยมานอนห้องเบสแต่เบสยังไม่เคยนอนห้องโบ๊ทนะคะ ซึ่งบ้านใหม่เนี่ยโบ๊ทเขามีห้องส่วนตัวแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันสามารถเข้าไปป่วนในห้องนางได้ ทุกคนอยากรู้ไหมว่าห้องนอนนางเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดู คือบ้านใหม่เนี่ยโบ๊ทเขานอนอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน จริงๆห้องข้างล่างเนี่ยต้องเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ ก็คือต้องเป็นห้องนอนยาย แต่ว่านางไม่ยอมนางจะเอาห้องข้างล่างนะคะ เพราะว่านางอ่ะอยากแคสเกมอยู่ข้างล่าง นางก็เลยนอนห้องข้างล่างนะคะ มืดมากอะ บันไดมีไฟครับเพื่อนๆ คือแบบว่า I want it มาก นี่คือบันไดใช่ปะ ลงบันไดมาปุ๊บ ห้องนางอยู่นี่เลยจ้า นี่จ้า ห้องนางนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปแอบขอนางนอนด้วยกันนะ ดูว่านางจะให้เปล่า ภู ภู คือโอ๊ตอะก็นอนบ้านเบสนะคะ โอ๊ตไม่กลับบ้านว่ะทีมงาน
เออโอ๊ย
คือแบบรำคาญแล้วไง เดี๋ยวยังไงก็ต้องมาอยู่ดี ก็เลยนอนนี่ไปเลยนอนกับโบ๊ท แต่เหนือสิ่งอื่นใดทำไมเมต้านอนกับโบ๊ทล่ะคะ โอ้ยหนูน่ารักจังเลยลูก โอ้ยอย่าลืมไปตาม ไอ จี เมต้านะคะทุกคน เมต้าน่ารักมาก นอนกับโบ๊ทดูดิ โอ้ยน่ารักจังเลยลูก โบ๊ทฉันเห็นแกจ้ะ ไม่ต้องมาหลบจ้ะ ออกมา
แล้วคือกว่าจะเข้าไปได้
ออกมาแหมโยศก็ acting ทำเป็นโบ๊ทโบ๊ทแหมกูดูไม่ออกเลยขอนอนด้วย
ดูได้ไง
ขอนอนด้วย
เออไม่ได้
ทำไมไม่ได้
นอนด้านล่างกับพี่โอ๊ตไป
ไม่เอานอนกับโบ๊ท
นอนได้คนเดียวข้างล่างอ่ะ
ไม่เอาจะนอนกับโบ๊ทเนี่ยนอนด้วยกันสามคนนี่แหละ
โอ้ย
นี่คือโต๊ะคอมถัดมาปุ๊บก็เป็นกองแล้วก็เตียงนอนตรงนี้ บ้านใหม่เราเรายังไม่ได้แต่งสักห้องนะคะทุกห้องจะเป็นแบบนี้หมดก็คือมีเตียงนอนมาวางไว้แล้วก็ของกองกองไว้ที่พื้นตู้เสื้อผ้ายังไม่มีเลยอ่ะห้องนอนบีก็ไม่มีตู้เสื้อผ้าก็คืออยู่ในลังงอนปะ ที่ฉันแบบถ่ายคลิปแต่กับพี่ตรงไม่ถ่ายกับโบ๊ทเลยโบ๊ทงอนปะเอาหันหน้าเข้าหากล้อง
ไม่งง
งอนปะงอนงอน งอนมันบอกว่าอะไรรู้ปะหลังกล้องบอกว่าต่อไปนี้ช่อง Kamsing Family อ่ะ ก็มีคงไม่มีโบ๊ทแล้ว ช่อง Kamsing Family คงไม่มีโบ๊ทแล้วโบ๊ทต้องไปออกไปเตะบอลแล้วเพราะว่า Kamsing Family ไม่มีโบ๊ทเบสถ่ายแต่กับพี่ตรงนะ <laughs> มันพูดไว้
ไม่จริงครับมันมันไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกคน
มันเลยแหน เปิด
มันก็เออมันก็กำลังฮอตไงก็เลยปล่อยเขาไม่มีอะไรทำ
เอ้ยน้อยใจว่ะน้อยใจ
ไม่มีอะไรทำก็เลยไปซ้อมบอลครับแล้วก็จะกลับมาเล่นบอลอีกครั้งครับ
กลับมาเล่นบอลเพราะว่า เพราะว่า YouTube เบสไม่ได้ใช้งานแล้วก็เลยกลับไปเล่นบอล
ใช่อันนี้ก็มีส่วน
นี่ไงนี่ใช้งานแกแล้วคลิปนี้แกต้องเล่นให้เต็มที่
อืม
เดี๋ยวเบสเดี๋ยวเบสง้อคืนเนี้ยเบสเก็บห้องให้
ได้ได้
เอออะเก็บเลยขวดนมขวดน้ำเดี๋ยวเก็บให้
จัดห้องนอนเลย ไปอาบน้ำนอนเลย
ไปเล่นกับแฟนไปแหมกับพี่ยังเล่นเลยไอ้ปึก
เอาไม่เก็บอ่ะ
ก็เก็บให้อยู่เนี่ยเดี๋ยวเอาขวดน้ำอะไรไปทิ้งให้ เดี๋ยวไปทิ้งก่อนทุกคนเดี๋ยวมา หูดีกัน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 โอ้
อะไรครับเนี่ย
ย ดีกัน อ้าวจุ๊บไม่ได้เดี๋ยวนี้จุ๊บไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ พี่น้องกันต้องจุ๊บกันได้ดิวะอายุเท่าไหร่กันต้องจุ๊บได้ปะ
เหรอ
ดีกันดีกัน ไม่งอนนะเดี๋ยวต่อไปจะถ่ายคลิปกับโบ๊ทแล้วพรุ่งนี้ถ่ายคลิปกันเนาะพรุ่งนี้เราจะถ่ายคลิปกันตื่นมาเราก็จะถ่ายคลิปคืนนี้เราก็จะถ่ายคลิปด้วยกันเนาะจะถ่ายคลิปกับโบ๊ทเหมือนเดิม
เขา
อะไร
เขา
แกเดี๋ยวจะตบโบ๊ทเป็นคนที่นอนดิ้นมาก เขินเขินเป็นบ้าอะไรเขินบ้าอะไรแหมทำอย่างกับไม่เคยนอนด้วยกัน เป็นบ้าอะไรนอนก่อนไม่ได้ มันเป็นบ้าอะไรวะทุกคนมันเป็นอะไร เอาดิเอาดิ
เอาเพลงนี้
เพลงอะไรวะ
โอ้รักเธอหลง
อ๋อ ทุกคนมือไว้โดนหมากัดว่ะ แต่ไม่จะพยายาม one two three
โอ้ยไม่ต้องหรอก
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะทำไมอะ
ไม่เอา ไม่ต้องเลย
เป็นห่วงฉันเหรอเฮ้ย
ไม่
เพราะเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา ระดับปากฉันจะเก็บรักษาเอาไว้ ให้แน่จะไม่เคยทำลายเธอ ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหัวใจที่มี Baby I love you อ่า
Baby I love you.
เจ็บมือ
พอพอไม่ต้องไม่ต้องเล่นเก็บเก็บเก็บ
อันนี้มันเศร้าไปเพลงเนี้ยเฮ้ยแต่ว่าห้องโบ๊ทดีมากเลยเว้ยดูดูแสงดิ
ยาวไปยาวไป
มันเต้นมันเลยขนาดนั้นเอาหมอลำบ้างดิ หมอลำหมอลำหมอลำ
เด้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 ให้กอดน้ำแน่ได้บ่
อดใจบ่ได้อายคือรอแต่น้อง
จากใจบ่ได้
ยามอยู่ไกลคนรอจะเป็นผัวไผหนอ
สิได้บ่
แม่นผัวไผหนอ
สิได้บ่
นอนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องกล่อมนอนให้ฟัง
โหร้องกล่อมขอร้องเอาให้พอพอ
ยอมให้คนเข้ามา คนที่มองว่าสำคัญ ยังไม่เคยรักใคร นี่ดูโบทได้นะ
โอเค
ใครที่เอาคนที่ไม่ดี ที่ที่ใจไม่จำว่ามันไม่ หลงใจโอ้รักเธอ
เปลี่ยนเพลงเออเปลี่ยนเพลงเออขอร้อง
Seven, seven, seven. Where are you? Away you where?
You got pain and no say that in alone I look to do be alone Iรู้ว่า อยู่กับมามันใจ เอาอกเอาใจกับฉัน
ตากล้องก็ง่วงโบ๊ทก็ง่วงเบสก็ง่วง
มาออนมาอ้อนอย่างนั้นนะฉันรู้ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ
อุ้ยหมาน่ารักมากเลยอ่ะไม่ไหว
มาทำแบบนี้ก็ไม่น่าว่าที่เห็นแล้วก็พอรู้ทันนั้นละเขามีแผนการ
เบต้าน่ารักมากเลยดูดิอุ้ยน่ารัก เอ๊ะเอ๊ะ
แววตามันฟ้อง รู้นะ
อุ้ยหนูน่ารักจังเลยลูก
ฉันรู้นะ ว่าเธอ คิดอะไรอยู่
นี่คือชีวิตของโบ๊ทนะคะ
ไม่เป็นไร
มันไม่นอนค่ะพอมันอยู่ห้องคนเดียวมันไม่นอนปกติมันนอนกับพ่อกับแม่มันต้องหลับแหละ
รีบ เรื่องของเธอ จับมือเคียงข้างไม่ห่าง
เราก็จะปิดคลิปเลยนะคะเพราะว่าไม่ไหวแล้วง่วง
แค่นี้ก็พอ
ปิดคลิปเลยได้ปะ
ชี
ตีหนึ่งครึ่งฮัลโหล ตีหนึ่งครึ่ง
เธอ โชคดีที่เราที่ปลายทางทุกคนอ่าอ่าอ่า
นี่ห้องนอนโบ๊ทเป็นแบบนี้นะ
สวยไปทุกอย่าง
ให้ทุกคนได้เห็นในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเบสไม่นอนกับโบ๊ทแล้วมันนอนดึกทุกคนแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องทำงานแต่เช้า โบ๊ทบ๊ายบายเร็ว
มีไงเราบอกกันแต่
บ๊ายบายเร็วโอ๊ต ตาครับบ๊ายบายหน่อยครับลูก บ๊ายบา
เรา
ย บ๊ายบายตาบ๊ายบายเร็ว
ไม่มีกำแพง
ตาบ๊ายบายก่อน
ไม่มีขอบเขตใดๆ
ไปนอนข้างนอกไหมลูก
และไม่มีทางที่แล้วเราคงจะหยุดพวกเราถอยไป
ไม่ มันไม่หยุดโอเคทุกคนบ๊ายบาย